โรงเรียนวัดสมหวัง เป็นโรงเรียนชั้นนำ ก้าวล้ำเทคโนโลยี ผู้เรียนดีมีคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ พัฒนาครู บุคลากรได้มาตรฐาน บริหารจัดการ สู่สากล บนพื้นฐานความเป็นไทย น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีสถานที่และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรม เพราะโรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรม แผนปฏิบัติการประจำปี มีการวิเคราะห์และสรุปพร้อมรายงานผลการพัฒนาที่เป็นระบบอย่างต่อเนื่อง ภายใต้กรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ดำเนินการค้นปัญหาและสาเหตุพฤติกรรม บ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ โดยผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ พอเพียง จิตสาธารณะ มีการเผยแพร่วารสาร แผ่นพับ ด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ มีการสร้างเครือข่ายภายในและภายนอก ซึ่งผ่านการประเมินคุณธรรม ความโปร่งใสในการดำเนินงาน จนเป็นที่ยอมรับและยกย่องจากชุมชน ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ ความเข้าใจในด้านคุณธรรม และขับเคลื่อนการบริหารงาน นิเทศติดตาม และประเมินผลอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ภายใต้สมหวังโมเดล ซึ่งมีความหมายดังนี้ S คือ sufficient economy ความพอเพียง O คือ observe การสังเกต M คือ moral คุณธรรม W workshop การทำงานเป็นทีม A attitude เจตคติที่ดี N nature ธรรมชาติของผู้เรียน G growth mindset เปิดใจกว้าง และ S success ความสำเร็จร่วมกัน โดยมีการบริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ตรวจสอบได้ ผ่านการประเมิน ITA ในระดับดีมาก ผู้บริหารมีความประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน และได้รับการยอมรับ ยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคล หน่วยงาน ทั้งภายในและภายนอก ด้านครู ครูมีความรู้ ความเข้าใจด้านคุณธรรม อัตลักษณ์ มีการจัดการเรียนรู้ ปลูกฝัง และประเมินคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน สามารถเป็นแบบอย่างสู่การเป็นวิทยากรด้านคุณธรรม ในการสร้างเครือข่ายทั้งภายในและภายนอก ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับ ยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคล หน่วยงานภายในและภายนอก ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม สามารถนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม สู่สาธารณชน นักเรียนมีการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำทางด้านคุณธรรม สามารถสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม โดยการตั้งกลุ่มแกนนำชุมชน เพื่อขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โรงเรียนกับชุมชน จนเป็นที่ยอมรับและได้รับรางวัลต่างๆ ทำให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์เพิ่มขึ้น และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้